สันน่ะดีอ่ะ
นั่นนี่มันรอบบายรอบแรง เมื่อตีทุกเมื่อ กินรอบบายแรงๆ
อืม
ตามขึ้นตอนบ่าย บ่ายหกโมงแรง
ใบหง
บ่ายหกโมงแรง
บ่ายหกโมงเลย
หรือเจ้าเอวใบทุ่มหนึ่ง
เนาะ <laughs> หนัก
กินแบบนั้นนะ
หนักละ
หนักเก้าอีก
เจ้าเอวใบหกโมงแรงหรือเจ้าใบทุ่มหนึ่ง
<laughs> บ่ายทุ่มหนึ่ง
ป่านบ่ค่อยกินช่วงนี้ น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย ครับบ่ค่อยได้ครับ
วันนี้ใครไอ้ครบที่ขันนี่ก็คือว่ารู้แล้วนะ ขันละตัว
สี่ สี่คันคันละตัว
คันละตัว
ขันละตัวได้ตัวหนึ่งแล้ว
เออ
ปลาอย่างปลาตะเพียนตี
โอ้ค่อยคันเจ้าบ่ยักอายเขาจะไข่ค่อยคันเดียวเขาได้หลายตัวแล้ว
เปลี่ยน ละ สาหน้าด้านเอา
คันละ
เลียนแบบเอามาคันเดียวก็กลัวได้หลายตัว
เล่นบ่
ตัวเดียวก็พอ
นะ
เอาเยอะ
โอ้โห ยิ่งตั้งแต่อยู่ข้างบนเนาะอีเขียวเนี่ย
มาไหม ดองใช้เหล้าสี่สิบได้บ่
ฮะเออลองเอาใส่แล้วอีก
โอ้โหให้ดองเตลีก็กับไอ้แบ็คเลเบล
โอ้บ่ได้เลยเว้ย
เขาบอกให้ดองสี่สิบหรอก
นี่ดองสี่สิบเนี่ยโอ้โห
เออ ดองสี่สิบกระจอกก็เขาว่านะต้องแบ็คเลเบล
กินแล้วเซอร์ที
กินละเซอร์ อืมกินละรีด
กระจกล้วนๆ
กระจกล้วนๆ ก็ซ่องกันจนหน้าเนียนหมดแล้ว
เพียงอ่ะส่ง
อื
อืม ปลานิลมันเข้าตะฝั่งแล้วเนี่ย
ม
อ่ะส่งมาแดกส่งมาแดก
ไม่ใช่มาไล่ปลาผมหนีนะ
<laughs> ไปแล้ว
ไม่ใช่มาไล่ปลาผมหนีนะ
เห็นไหมเห็นไหม
จงมาแดกแล้วมันไม่แดกเนี่ย
ไม่ตอด ลงไปตอดแวบๆเลยไหม
<laughs> โอมาแล้ววะ ฝูงหมกใหญ่วะ
เราก็มีขี้มะพร้าวด้วยนะ
อันนะ
เขามีเยอะ
มัน ไม่ได้เล่ก็ต้องเอาด้วยกล
บ่มีเมียผู้ใดดอกที่บ่มี ในพื้นที่นี่ ของปันมานี่มีขี้ขาวเบิดทั้งนั้นนะ
ของเจ้าผมดิ
เบิดบีบ่ว่ามีหอย
ผมโคตรโบ ไม่ใส่เครือ
มี
บ่ได้ใส่โดนแล้วนะ
บ่มีแล้วมีแต่ขี้เดียนเดียนบ่ใส่ขี้ขาวได้
จึ๊บ
ขี้ขาวใส่บ่ได้
ก็มีแต่ขี้กระเดือนบ่มีขี้เผา
อ่า
นี่นี่ สำคัญหนึ่งเนาะ
จึ๊บ อืม
มันดึงช่วงระยะไกลเราดึงบ่ขนาด
บ่มัน มันพับหาง
วิดวิดขึ้นบ่หอนะ
ครับห่าง ห่างเลย
ไก่นี้เราดึงกลับคืนมามันน่วงดีเลย
เนี่ยเดี๋ยวมันนอนพื้นเนี่ย เพราะปลานิลกินนอนพื้นปลานิลน้อยนะกินนอนพื้น นอนพื้นกิน
นะจำดินเลยวะ
นี่เอ
อือ
เอาลงเลิกข้อไหนยิ่งกินดี
า
ปลานิลน้อยกินนอนพื้น เขาให้นั่ง
ย้ายไป ลงหลายๆ
เขาไม่ให้นอนเขาให้นั่ง เอาเดี๋ยวฮะ เดือนค่อย กา
นอนก็นั่งเอาเว้ย
เราต้องนั่งเอา เขาจะได้ว่าเราไม่ได้
นั่ง นั่งได้ทั้งคืนเลย
นี่
เนี่ยกระจกอีกเลย
กระจกล้วนๆ ปนินส่งโต๊ะ เมื่อวานนี้เปิดเข้าเปิดออกจนน้ำแข็งละลายหมด
เว้ยเหี้ย
เป็นน้ำเลย
นี่ลงใหม่ฮะโห ใส่เบ็ดน้อยมาเล่นน้ำอีก
อยู่เองไหม
ไปเล่นกันที่อื่นเถอะ
เพราะว่าถูกไปเล่นกันในห้องน้ำปะ
ไปชลา พักร้อนไป
<laughs> อย่ามาเล่นแถวนี้สัว
จังเย็น
กวนปลากู
เล่นกันอยู่วะ
ปลาให้พวกกินเบ็ดให้ใจให้เสียเบิดแล้ว จนเขาบอยเข้าเหอะปิดเงาเหล็กมั้งวะ
เอาเอาเอา
เอ้า
เอาคือมีแต่กระจกเหรอ
กระจกมันกินดีกินไว หนึ่งน้อยบอยเข้า อืม
อืม
เบิดอีกแล้วบ่มันคาบเนี้ยเข้าไปกิน
อืม
เอามันไถนอนะมาแล้วนะ
ไอรอนวะ
ไอ้ทุ่นที่มันถ่วงไว้ก็เหลือเฟือแล้ว
ตกบิดหลิว
ยายเฮ้ยนะ
อืม
ประมาณนี้นะยึดยึดปลาซิวนี่นะไอ้ยะ
เดี๋ยวไปเล่นบราซิลนะเราเวลาเข้าไปวันแกก็เดี๋ยวบึ้งหน้าเขาหน่อยนึง
วานบ่ได้ นี่บ่เนี่ย
ปลาหนี
อืม
วานยำคนไปอยู่คืออยู่ ลงบิดนะก่อน
เนี่ยเนี่ยน้องนินนะ
อืม
ขึ้นมาก่อน
เอ๊ะกลิ่นบกกลิ่นเฮงอะเนาะปลานิลนะ
บอกกินแห้งปลานินกินนอนพื้นกินแทบไม่หุ้มเมื่อเลย
อันน่ะ บอกว่าปลาน้อยปลาใหญ่เลยปลานิลนะ
อืม กินนี้แทบไม่หุ้มเมื่อเลยมันนะ อันนี้ปลากระจกไง
<laughs> รู้เลย
กระจกกินเร็วมันแซวเร็วเลย
อ๋อ
ลอยไวมันลอยไกลลอยเร็ว แล้วมันแซวรถนะ ครับพร้อมเหลือ
อืม
วันนี้นี่กินทุ่นนอนนี้กินแทบบุ้มเมื่อเลยผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วมันกินกำเลย
อืม จึ๊บ
กระจก ดึงแบบนี้กระจกแน่นอน
เล่นไป
ให้ขอพาไปบ่ได้
ตกเบ็ดมาเล่นอย่างนี้ บ่หาเขาไปหุ่นแด
ได้ไหให้ขอพาไปบ่หาไม่ชอบ
ไอ้ไอ้หาไปบ่น้อง บ่หาเขาไปหุ่นแม่ว่าสลายังบ่ฮ้อน
อ๋อบุติ ปลาเกล็ดกับเกล็ดร่อนนะอันกินนะ
ย้ายเบ็ดนี่แต่ละว่า ย้ายเบ็ดนี่
แล้วย้ายย้ายย้ายไม่ต้องอยู่แล้ว
ถ้าเป็นปลาหนังก็หนังเล่นหมดแล้วนะเขาอันกินกันนะ
ย้ายย้าย ย้ายเบ็ดนี่ก่อน โอ้ยาน ยานจัง
ตับตุ๊บตับอยู่นี่ตัวอื่นก็มามาเว้ย
แค่นี้ก็บ่มีเกล็ดแล้ว
ถ้าเป็นปลาเกล็ดกับเกล็ดร่อนหนึ่งว่าเขาอันกินนะ ถ้าเป็นปลาหนังก็หนัง หนังเล่นหมดแล้ว
อืม หนังเล่นหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นใกล้นักเดี๋ยวเอาเรือมานั่ง จงมันอยู่นี่แหละ
ไอ้อะ ไอ้อะ
เอาเรือบันไดมันนั่ง
นะ
ยิบขึ้นไปเด้อน้อยเอ้ย
ปลามันชวบเอาเด้อ
ไปช่วยไปเด้ออย่าไปลงมานี่ไปสลาไป
ปลาชวบห้ามเอาเด้อ
เห็นบอลมันขึ้นนะ
ไล่ลงมาใกล้หลายเด้อปลาซวบห้ามเอาเด้อ
มันประสบหันแล้วตัวเนี้ยมันสวบทั้งตัวเลยอะ สวบเบ็ดเลยแหละ ได้ครับ นั่นไง ไหลเขาก็เตอก็
อันนี้อันนี้ตีไล่ปลาใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากให้มาใกล้ใช่ไหม
ตีใส่หัวเลย
มันใหญ่เกินใช่ไหม
ใหญ่เกิน
ถ้าใหญ่เกินนี่ย้ายมาแต่หุ้นดื้อเห็นปลาตัวนี้ขึ้นนี่ <laughs> ทางหุ้นนะเขากินกันอยู่อะ
เนี่ยมันถุงมาเก็บ